แล้วเราก็เดินทางมาถึงสุราษฎร์ธานีนะครับบ้านของลูกค้านะครับคุณภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เบิร์ต
ครับ ครับผม
เฮ้ยพี่เบิร์ตถืออะไรมา
อ่า เราจะมีช่อดอกไม้ให้กับ
ให้ลูกค้าด้วยเหรอ
เจ้าของรถคนใหม่ด้วยอ่าพิเศษเลยครับพิเศษเลย
อันนี้พิเศษเลยใช่ไหมพี่โอ้โหเรียกว่าเซอร์ไพรส์ลูกค้าเลย
จัดเตรียมให้เซอร์ไพรส์ให้ลูกค้า
นะครับแล้วก็เราเพิ่งถึงเมื่อสักครู่นะครับด้านหลังนะครับรถเนี่ยอยู่บนสไลด์อยู่เลยนะครับกำลังจะสไลด์ลงนะครับ
นี่สไลด์จากกรุงเทพ
จากกรุงเทพเลยพี่
มาถึงหน้าบ้าน นี่เขาเรียกว่าส่งถึงประตูบ้าน
ใช่ครับ ส่งถึงประตูบ้านเลย
นี่หน้าประตูบ้านเลยนะ
ใช่ครับผมก็เนี่ยครับอยู่ในพิธีของการสไลด์รถลงนะครับแล้วก็จัดเตรียมนะครับก่อนการส่งมอบนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่ากระบวนการนะครับในการเอารถสไลด์ลงทำยังไงนะครับเราตั้งแต่ส่งมอบมาสองคันก่อนหน้านี้นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ภาคเหนือนะครับจนวันนี้มาลงใต้นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราสไลด์ส่งลูกค้าให้ทุกคันเลยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับในการขนส่งนะครับไม่ต้องขับรถไปส่งในระยะไกลนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นได้นะครับแต่ทีนี้เราขึ้นสไลด์มาเลยนะครับรับรองว่า
อ่าครับผม
safety แน่นอนนะครับผมเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม รถที่เรามาส่งนะครับจะข้างหลังผมนี่นะครับก็คือรถรุ่น Ford Everest นะครับ สองจุดศูนย์ Titanium Plus นะครับตัวขับสองนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าเลือกเป็นสีบรอนซ์นะครับในเรื่องของโฉลกนะครับและสีที่ดูแลนะครับรักษาค่อนข้างง่ายนะครับลูกค้าก็คือชอบทีนี้นะครับในการตกแต่งนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับของลูกค้ามีเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับภายนอกมีแค่กระจังหน้าเองนะครับขอเป็นกระจังหน้าแบบมัดแตงนะครับโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟสามจุดนะครับด้านข้างนะครับก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อเล็กนะครับสามนิ้วนะครับแบบเรียบนะครับสีดำเงาก็เพิ่มเติมด้วยกันศาสตร์แท้นะครับของศูนย์นะครับแล้วก็เบ้ารองมือนะครับแล้วก็ภายในนะครับที่เราเสริมให้ลูกค้าเลยนะครับก็คือนี่ครับตัวกล้องนะครับกล้องบันทึกหน้านะครับมีทั้งกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังนะครับแล้วก็ตัว wireless charger นะครับก็คือชาร์จได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียบสายเลยวางปุ๊บก็ชาร์จได้เลยนะครับอัตโนมัตินะครับผมก็จะมีตัวถาดนะครับวางของเนี่ยครับเวลาลูกค้าเอาของวางนะครับก็ไม่ทำให้เบาะเป็นรอยนะครับก็เป็นตัวรองถาดรองอย่างดีเลยก็ประมาณนี้ครับลูกค้าใช้เน้นในส่วนของเรื่องของการใช้งานเป็นหลักนะครับอาการนี้เอาไปใช้แบบประโยชน์ได้จริงนะครับไม่ได้แต่งตกแต่งเพิ่มเติมจากภายนอกมากมายเท่าไหร่ก็คือมาสุราษฎร์ทั้งทีนะครับลูกค้าเรานะครับคุณภูมิก็จะพาเราไปทัวร์ละนะครับทีนี้หลังจากการส่งมอบเดี๋ยวจะขับเจ้า Ford Everest คันนี้ครับนำพวกเราเที่ยวไปเลยผม
โอ้โห
อ่ะน้องภูมิตอนนี้ก็คือเรามาอยู่กับลูกค้าตัวจริงแล้วนะครับก็คือน้องภูมินะครับใช่
อยู่กับลูกค้าตัวจริงแล้วที่สุราษฎร์เขาต้อนรับอย่างดี
ใช่ครับ
โรงแรมอาหารที่พักอย่างดีดูที่บ้านเขานี่โอ้โหแทบจะไม่อยากกลับแล้วตอนนี้
อิ่มหนำ
อิ่มหนำสำราญอ่ะโอเค
อิ่มหนำเลยครับ
ได้เวลารับรถใหม่แล้ว ขออนุญาตสอบถามความรู้สึกในการส่งมอบรถ Ford Everest Titanium Plus ตัวท็อปของเรา
ครับผม
อ่าถึงหน้าบ้านแล้วก็ชุดแต่งต่างๆ ที่ทางเจ้าของรถได้เลือกมาอ่าขออนุญาตนะครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็ดีใจนะครับที่ว่าได้เลือกกับ ฟอร์ด ไพร์ม มอเตอร์ร่มเกล้ากรุงเทพเพราะว่าเรื่องของแถมอะไรเขาจัดเต็มให้เลยก็
อ่า ครับ โอเค
การบริการอะไรมาส่งรถถึงที่หน้าบ้านไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม
โอ้ง่ายดายเลยใช่ไหมครับสไลด์ถึงที่แล้วอุปกรณ์ตกแต่งถูกใจไหมครับ
ครับผม ครับ ถูกใจครับมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังมีฟิล์มให้มี
มีทั้ง
ที่ชาร์จ wireless
พวกที่ชาร์จ wireless อะไรพวกนี้
อืม
ได้หมดได้
ถูกใจครับผม
จัดจัดให้
ครบตามตาม
ครับผม
เต็ม
ความต้องการของลูกค้าเลยนะครับโอเคก็เราก็ต้องขอบคุณทางลูกค้าอีกครั้ง
ครับผม
มากครับขอบคุณน้องภูมิมากครับผม
นะครับที่ ไว้วางใจเราอยู่ที่ไหนเราก็ส่งถึงที่บริการถึงที่
ใช่ครับ ใช่ครับ เมื่อกี้จริงๆถ้าเกิดว่าน้องภูมิไม่ออกมากันไว้ก่อนนี่เราสไลด์เข้าบ้านให้เลย <laughs> เออใช่ใช่ครับผม
เข้าบ้านเลยเมื่อกี้ไม่งั้นได้ท่อเขาแตกเลยนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับบ้านของลูกค้านะครับที่เรามาส่งถึงสุราษฎร์เลย
ครับผม
นะครับโอเคไงก็ขอให้โชคดีกับการขับขี่คันนี้แล้วขอให้
ใช่ครับ
เฮงเฮงเฮงขึ้นไป
ใช่กิจการเจริญรุ่งเรืองเนาะออกคันนี้ไปแล้วก็อ่า
กิจการเจริญรุ่งเรือง
มีอะไรก็ขอให้แบบบูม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 ขึ้นตลอดตลอดนะครับใช่ครับ
อ่าบูมเรื่อยๆแล้วก็ในส่วนของรถอ่าไม่ว่าจะมีปัญหาการใช้งานต่างๆสามารถโทรมาปรึกษาสอบถามได้ตลอดเวลาเรารับสายอยู่ตลอดเวลานะครับโอเคงั้นไงขอขอบคุณทาง
ใช่ ครับผม ใช่ใช่ครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับผมยังไงก็ขอบคุณน้องภูมิมากนะครับที่ไว้ใจให้ทีมงานของเราดูแลโอเคนะครับ
เจ้าของรถอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับผม ครับที่ไว้ใจให้เราดูแล ได้ครับ